จะมากินเที่ยวบรรทัดทองด้วยงบ
500 บาท
ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาค่ะ บอกเลยว่าน้ำซุปนี่ร้อนทุกหยดเลยค่ะ <laughs>
ไม่ได้แบบ น่ากินมากเลยอ่ะ
มาแล้วค่ะ โห อันนี้ของมีหยกไม่ใส่ผักนะคะ ใช่ อันนี้เป็นเล็กโฟยำนะคะ ยำแห้ง แล้วก็อันนี้เป็นยำแบบร้อน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินเที่ยวบรรทัดทองด้วยงบ
500 บาท ไปกัน
ใช่ไปเลยนะคะ เราจะกินกันแบบเรียวๆเลยนะทุกคนปะเราเดินทางกัน
เราจะมาหาของกินกินกิน
เราจะกินอะไรกันวันนี้เรายังไม่มีจุดมุ่งหมายในการกินเลยนะ จริง เรามาเที่ยวดูเฉยๆ โอ้ ร้านนี้ก็น่ากินมากอุ้ยมันของจริงป่าวะมึง โอ้ ปลาเก๋า ข้าวต้มปลาเมนูรสเด็ด เราไม่มีจุดมุ่งหมายในการกินนะคะ เทปนี้คือเทปแรกที่เราออกเดินทางกันข้างนอกนะคะ ให้อภัยเราด้วยนะ ให้อภัยเราด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เราจะเดินต่อไปโอ้ นี่เลยนี่เลยเราไปแวะตรงนี้ก่อนอยากกินขนมอันนี้มานานแล้ว ไปดูจากคิวสิ เราจะได้กินกันหรือเปล่า
บอกเลยนะคะทุกคนใครที่มาบรรทัดทองแล้วอยากให้มาแวะซอยนี้ด้วยนะทุกคนของกินเยอะมาก
ของกินเยอะมาก แก อันนี้ก็น่ากินแซลมอนดอง อุ้ย ราคาดีมาก นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จ้า ฝั่งนี้จ้ะ ขนมนี้เลย แต่คนต่อแถวเยอะมากแก มันคือขนมไข่ เป็นกล่องเป็นกล่องเห็นไหม อันนี้คือบรรยากาศร้านหนึ่งนมนัวนะคะ โอ้โห ทุกคน คนเยอะเวอร์ เยอะแบบเยอะ unseen อะ
นะคะ A212 ค่ะ
โอ้โห เยอะแบบเยอะ
A212
unseen
คือเย็นดีจะบอกว่าวันที่เย็นดีมานะคะ คือเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เป็นวันแบบวันหยุดทุกคนค่ะ คนเลยเยอะเลยแน่นแล้วเป็นหน้าช่วงเทศกาลด้วยนะ โอ้โห มีนักท่องเที่ยวแบบเยอะมาก แต่ของกินก็เยอะแล้วอร่อยจริงๆค่ะ ใครที่มาเดินให้มาวันปกตินะคะ
มีเป็นทรัฟเฟิลเหรอคะ เอาทรัฟเฟิลก็ได้ค่ะ ไซส์ S ไหม ลองชิม อะไรนะคะ
วันนี้ยังไม่มีดิบค่ะ มีแบบดิบเฉยๆเป็นถุง อ๋อถุงละเท่าไหร่
อ๋อได้ค่ะ เอาเป็นถุงก็ได้ค่ะ ถุง49 บาทไซส์ S ก็ได้
เดี๋ยวค่อยไปนั่งลองกิน
ใช่
นี่แพนมาให้พี่เขาดูเมนู
ว้าว
อันนี้เป็นข้าวเกรียบเห็ดนะคะของ
ร้านเพิ่งเปิดใหม่อยู่ที่สาขาบรรทัดทองเลยนะคะ ใกล้ปังจูน จูนปัง เราจะไปลองชิมกัน อร่อย เราบอกว่าอร่อย
เราได้ร้านแรกของเราแล้วนะคะ นี่เลยข้าวเกรียบเห็ดนะคะ ที่ทำมาจากเห็ดเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นข้าวเกรียบเจนะคะ เขาทอดกันสดๆหน้าร้านแบบนี้เลย เจ้าของร้านน่ารักมาก
แม่ค้าก็น่ารักมาก ไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน สเต็ก โอ้ สเต็กลุงหนวด นี่เราเป้าหมายของเราคือร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอร่อยมาก น้ำซุปคือร้อนร้อนทุกหยด น้ำซุปคือร้อนทุกหยด
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปร้านอะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาค่ะ บอกเลยว่าน้ำซุปนี่ร้อนทุกหยดเลยค่ะ <laughs> น้ำซุปอร่อยแล้วก็ร้อนทุกคนค่ะ
ไม่ได้แบบอร่อยไหม
บอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะ ร้านลูกชิ้นปลา เรามากินหลายรอบแล้ว สาขาเด็ดบรรทัดทองค่ะ ใครอยากกินอะไรร้อนๆนะคะ แนะนำเลย อันนี้น้ำซุปร้อนทุกหยดแน่นอนค่ะทุกคน มีทั้งโซนร้อน เอ้ยไม่ใช่ มีทั้งโซนเย็นแล้วก็โซนร้อนอยู่ด้านนอกนะทุกคนนะ นี่เลย แต่รับประกันว่าเส้นแล้วก็น้ำซุปแล้วก็ลูกชิ้นเขาอร่อยมากๆทุกคนค่ะ จะอยู่ติดกับเจ๊วันนะ ถ้าใครมาเส้นเนี้ยจะเห็นแบบว่าขับรถเข้ามาจะเห็นเจ๊วันเลย แล้วก็ร้านจะอยู่ติดเจ๊วันเลยจ้า ร้านเปิดทุกวันจ้า บอกเลยว่าอร่อย นี่เลยทุกคนเมนู
คนน่ากินมากเลย
เราจะมาชิมกัน มันชิมพร้อมกันไม่ได้เนาะ อันนี้รสอะไรอะมึง
ที่สเกต
อืม
เป็นน้ำสิงมาได้ไหม
ข้าวเกรียบ อันนี้รสทรัฟเฟิลค่ะ ใช่ เป็นเจ คนกินเจทานได้
ฉันชอบสีขาวป่ะ
สีขาวจะมีรสชาติมากกว่าเนาะ ใช่ มา เรามาชิมเกี๊ยวร้านนี้กันดีกว่าค่ะ อ่ะ พี่เปิดให้หน่อย ว้าว อันนี้จะเป็นเกี๊ยวเราล้างมือกันแล้วนะทุกคน เราจะใช้มือกินกันเลยนะคะ <laughs> อันนี้คือหนังปลาทอดของร้านนี้นะคะ เราสังเกตดูดีๆนะทุกคนนะ หนังปลาทอดเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ โอ้เขาจะเหมือนปลาข้าวสารนะคะ ทุกคนค่ะ แต่บอกเลยว่ามันจะมีความหอมแล้วก็อร่อยมากจริง กินดู ว้าว อร่อยบอกเลยอร่อยหนังปลาที่อร่อยชิมเกี๊ยวชิมเกี๊ยวชิมเกี๊ยวอ่ะ
เดี๋ยวร้อนน้ำจิ้มมันจะ ร้อน
อร่อยมาก
แล้วไส้อะไร
เกี๊ยวไส้หมูเด้งอร่อยสุด ใช่ มึงต้องกัดไปเลย
มันร้อน
นะ อ่ะ reaction แรกขอ reaction แรกค่ะ
ขอจิ้มน้ำจิ้มก่อน
ไปเลยครับคำโตๆจ้า ต้องกินทั้งหมดอันถึงอร่อย เป็นไง เป็นไง
หมูนุ่มมาก
ใช่
อร่อย แล้วคนเกี๊ยวแบบอืม
ใช่ ทุกคนดู
อืม อืม
ดูความหมูของเขาร้อนมาก
ก็น่ากินอ่ะทุกคน
ปลาเกี๊ยวที่นี่อร่อย
เกี๊ยวอร่อยมากจริงเกี๊ยวอร่อยมากจริงเอามากินผิดแล้วนี่ อร่อยมากเดี๋ยวชิมปลากรอบหน่อย
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มบ๊วยที่แท้ทรูและถูกต้องมากค่ะทุกคน
ต่อไป
อร่อยมาก
กำลังเอามากิน นี่น่ากินมากเลยอ่ะ
มาแล้วค่ะ โห อันนี้ของมีหยกไม่ใส่ผักนะคะ ใช่ อันนี้เป็นเล็กโฟยำนะคะ ยำแห้ง แล้วก็อันนี้เป็นยำแบบน้ำค่ะ ไปเราจัดกันเลยค่ะ อุ้ยหอมมาก สัมผัสแรกคือหอม
หอมมะนาวมาก
เขาใช้มะนาวสด
น้ำซุปก่อนนะคะ
จ้า ให้พี่โชให้พี่โปชิมน้ำซุปก่อนได้เลย ชิมน้ำซุป บอกเลยว่าร้อนทุกหยด
ร้อนมาก
<laughs> ร้อนทุกหยดค่ะ
รสชาติกับตอนที่ยังไม่ได้ปรุง ก็อร่อยแล้วอ่ะ
feel แบบเยาวราชเนาะแต่ว่ามันจะแบบหอม
ใช่ เขาจะหอม หอมใช่
ใช่ ลูกชิ้นปลาคือมีความเด้ง มีความหนึบมากจริง
เด้งมาก
แต่ดูความเส้นของเขานะ เส้นเขาจะใช้เป็นเส้นไข่อะค่ะ
ดูความแบบ ดูความร้อนดี
ใช่ ร้อนจริงบอกแล้วว่าร้านเนี้ยร้อนจริง ร้อนเลยอ่ะ
เข้าปากฉันก็คือแบบ
ใช่
สะดุ้ง อันนี้มีหยกจะไม่ปรุงนะทุกคนยังไม่ปรุงแล้วเราก็จะชิมก่อนว่า
ไม่แต่มาร้านนี้ไม่เคยปรุงเลยจริง
ก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยคือก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุง
เออ ใช่ เส้นหนึบไหม ครั้งแรก
ของมะนาว เปรี้ยวเผ็ด
ว้าว อร่อยอันเนี้ยคือลูกชิ้นปลาแบบ
อันนี้คืออะไร อ๋อ อืม
ร้อน
ไม่ได้อร่อยนะร้อน
น้ำแตกในปากอร่อย
น้ำแตกในปาก ก็ยังไงเนี่ย
ไม่เป็นลูกชิ้นปลา
อ๋อเป็น feel แบบ อ่า
มันจะมีน้ำแตกในปาก
นี่กินต้องกินคู่กับอันนี้
แป้งคือเหนียวหนึบมากเลย ร้อนมาก น้ำซุปคือร้อนอ่ะบอกแล้วว่าน้ำซุปร้อนทุกหยด
อร่อยมากทุกคน
ร้านนี้ ว้าว รอเงินทอนใช่ไหมคะ กินหมดแล้ว
นี่ทุกคนดูดิแบบว่าหมดทุกจานจริงๆแบบอร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยจริงคือกินไม่หมด
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินกันต่อ ป่ะ ไปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันต่อค่ะ
กินของคาวแล้วก็ต้องกินของหวาน
มีของคาวแล้วก็ต้องกินของหวาน <laughs>
กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่นะคะเพื่อน
เจอซาลาเปาทอดกันค่ะทุกคน เราจะชิมสักหนึ่งลูกว่าซาลาเปาทอดมันเป็นยังไง หมูสับไข่เค็มไหม โอเค ค่ะ ใช่มาเลยอุ๊ยแต่ร้อนอยู่นะ
ทุกคนเดี๋ยวขอแบบชิมก่อนนะว่าแบบเป็นยังไง
มาดูใกล้ๆก่อนเร็ว ดูสิ
อุ้ยลูกใหญ่นะ
โอ
อุ้ย้อุ้ยอันนี้ไข่เค็มเป็นลูกเลยเหรอ
เออใช่ ขอชิมอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
เป็นไง
ก็ได้อยู่ทุกคน
มัน feel ยังไงเหรอเหมือนซาลาเปาธรรมดาปะ
มันเป็นซาลาเปาแต่ว่ามันจะกรอบ แต่ว่าไส้เขาเยอะขอชิมไส้นิดนึงนะ
โอเคโอเค
เป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่
หวาน ต้องไปเติมน้ำแล้วแหละ ไม่ไหว
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
โอเคงั้นเดี๋ยว ทุกคนคนเยอะมาก ถนนบรรทัดทองไม่มีวันไหนที่คนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเขามีที่แวะพักแวะใจนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยจ้าคาเฟ่แมวจ้า แต่ก็ยังคนเต็มล้นนะคะ ล้นไม่รู้จะล้นไปไหนนะแม่นะแต่บอกเลยว่าของกินนี่คือแบบว่าจุกมากทุกคน ปะ ร้านนี้ก็อร่อยทุกคนค่ะ หมูกรอบแล้วก็ต้มเลือดหมูเย็นดีมากินตั้งแต่สมัยตอนที่เขาเปิดร้านใหม่ๆเลยค่ะ บอกเลยว่าน้ำซุปร้อนทุกหยดเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แต่ทุกคนดูคนสิ คนเยอะมาก เราจะใกล้ถึงแล้วนะ นี่ร้านนี้ก็อร่อยสุกี้ได้อยู่ ถ้าคะแนนร้านสุกี้ร้านนี้ ถ้าแบบว่าถามเย็นดีเลยนะคะ ว่าอร่อยไหมก็ประมาณให้8เต็ม10ได้เลยค่ะ ถือว่าอร่อยได้ใจอยู่ ที่มาแถวนี้นะคะ บอกเลยว่าอย่าพลาดไอติมร้านนี้ค่ะ ไอติมร้านนี้คือดีสุด ไอติมยี่ห้อนี้จะมีหลายรสนะ แต่เขาจะเป็นแบบว่าร้านเดียวกัน แต่อร่อยมาก อร่อยทุกรสค่ะ ไปเมียวเซลมี่กันก่อนเร็วทุกคนไปเลย ขอน้ำเย็นๆ เอาน้ำมะนาวสักแก้วหนึ่งก็ได้อะ ทุกคนเย็นดีอยากจะบอกว่า ถ้าใครอยากมาบรรทัดทองตอนคนโล่งๆนะคะ มาตอนแบบว่าตอนช่วงหัวค่ำค่ะ แต่ถ้าระหว่างที่ทุ่ม2ทุ่มคนจะเยอะมาก นี่ร้านนี้ก็อร่อย แต่ขออนุญาตต้องเดินผ่านก่อนนะ เพราะว่าคนเยอะมากทุกคนค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณที่แท้ทรูแล้วก็อร่อยมากคือหมู ใครชอบกินหมูนะคะ ต้องมากินกันเลยทีเดียวค่ะ ร้านนั้นนะ ร้านที่แบบว่านี่เลยค่ะ ใกล้สามย่านเลยร้านตรงข้ามเดี๋ยวเราจะมาหยุดกันที่ร้านนี้เลยค่ะ บัวลอยปริญญาแล้วกันเนาะง่ายๆ บัวลอยปริญญา บอกเลยว่าร้านนี้ก็เป็นร้านของหวานที่ทุกคนต้องตำค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าขอนั่งโซนเย็นแล้วกันเนาะเพราะว่าร้อนมากไม่ไหวเลยจ้า ไปกันเลย ไปกันเลยจ้า มีเมนูให้เลือกแบบเยอะมากทุกคน โอ้โห บอกเลยว่ามาแล้วค่ะ
คนดูดินี่ถ่ายคู่กันหน้าได้ไหม
ขออนุญาต 2ถ้วยก็พอ ถ้วยใหญ่เท่าหน้าจริง
นี่ต้องขอถ้วยใหญ่
เราจะมาลองชิมกันนะคะ แต่ที่จริงเรากินบ่อยแล้วแหละ ขออนุญาตชิมที่ทับทิมกรอบก่อนแล้วกัน คำใหญ่ๆโตๆเลยจ้า feel แบบชื่นใจเวอร์
ว้าว
เป็นยังไงบ้าง
ใคร ใช่ใครที่ไม่ชอบกินแบบกะทิจ๋า
ร้านนี้ไม่ใช่กะทิจ๋านะคะ จะเป็นกะทิที่แบบว่าอ่อนๆเนาะ อบควันเทียนกำลังหอมกำลังดีเลย แต่มันๆโอเคได้เลยค่ะ กินคู่กับน้ำแข็ง
หวานมาก ตัวทับทิมคือแบบมีความกรอบแล้วก็ผสมกับลูกชิดอะทุกคนมันเคี้ยวเข้าไปแล้วมันแบบ บัวลอยค่ะ
ไม่พูดมาก
อันนี้เป็นบัวลอยเผือกทุกคนดู
ทุกคนดูบัวลอยเผือก
เยอะมากอะ
แต่อันนี้จะเป็นบัวลอยทรงเครื่องนะคะ จะแบบร้อนนะทุกคนนะ จะมีเผือกมีข้าวโพดแล้วก็มีบัวลอยเม็ดเล็กๆ เป็นไง เมนูโปรด เมนูโปรด
เอาไป10กระทง อร่อยมาก พอมันแบบ บัวลอยกับเผือกยาว
อยากจะบอกว่าอารมณ์แบบถ้าใครเสื่อนของหวานๆน่ะ แนะนำร้านนี้ก็ได้นะ อันเนี้ย30 บาทนะคะ ทุกคนดูถ้วยก่อนนะ30 บาทบอกเลยว่าเน้นอิ่ม ไม่ได้แบบว่าเน้นอร่อยและเน้นอิ่มด้วยค่ะ
อร่อยมากใครที่ชอบหวานแนะนำบัวลอยแต่ใครที่ชอบหวานเย็นๆทับทิมกรอบชื่นใจถ้าไปเดินแบบร้อนๆมาทับทิมกรอบแบบ
ใช่ จะบรีดมากเลย
ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ
ว้าว งบ500ก็อิ่มได้ที่บรรทัดทองนะคะ บอกเลย อร่อยเวอร์ แต่ยังมีอีกหลายร้านนะคะ ที่เรายังไม่ได้ไปกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะ go home กันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาให้แบบว่าไปสุดเส้นตรงนี้แล้วกันนะ แล้วเราจะ go home กันแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากทุกคน แล้วอากาศก็ร้อนมาก อู้ร้านนี้เปิดใหม่จ้าทุกคน แต่เราต้องมาลองนะ แต่เราไม่ไหวแล้วตอนนี้ กุ้งดองค่ะ เขาบอกว่าที่บรรทัดทองก็คือเด็ดมาก เด็ดอะไรขนาดนั้น นี่ไงร้านไอติมจะไม่มีแต่โซนหน้านะ โซนหลังก็มีนะคะ ทุกคน ดูสิความวุ่นวายยิ่งกว่า แบบว่า เยาวราชพอๆกันเลยนะคะ โห จะมีแต่ของอร่อยและน่ากินมาก เราก็สุดสายแล้ว นี่มันมีแต่ของน่ากินมากๆทุกคน แต่ว่าถ้าใครมีท้องมาใส่ก็คือใส่ได้จัดเต็มเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราสองคนต้องขอบายกันแล้วค่ะ คืออิ่มมาก 500 ในงบบรรทัดทองนะคะ คือกินได้หลายอย่างนะ อยู่นะ อยู่นะบอกเลย แต่ว่ายังกินไม่หมดเนาะ แต่ละร้านอะคือคนมันเยอะมาก แต่ถ้าใครไม่อยากมาตอนคนเยอะๆนะคะ แนะนำให้มาช่วงแบบว่า ช่วงแบบสัก6 โมงค่ะ คนจะไม่เยอะ แล้วก็ไม่เน้นเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ ทุกคนจะจันทร์ถึงศุกร์อ่ะ คนกำลังดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนกันก่อนนะทุกคนนะ ยูฮูร้านนี้ก็อร่อยมาก เป็นร้านหม่าล่า ร้านประจำของเย็นดีเลยนะคะอ่ะ เราจะจบคลิปกันแค่นี้เนาะ มีออกเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคลิปที่
ค่ะ
เราจะพาไปกินอะไรนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ บ๊ายบายทุกคน